สวัสดีพี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้มาดูทีมงานสายันหน่อย ป๊าด
กินข้าวครับ
มาทันเวลาเลยนี่ โอ้โห
กำลังอร่อยเลย
กำลังอร่อยเลย
ครับผม
อ่าสวัสดีสายันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
กินข้าวครับ
ได้เวลาเจริญสามัคคีรถนะครับ
กี่โมงแล้วนะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้
บ่ายสอง
บ่ายสองแล้ว
จะมาตามมา
ได้อะไรเนี่ย
ได้ปลาครับ ปลากับไก่
ย่างเองบ่
จ้ะ
ครับ
น้ำจิ้มนี่ยั่วๆเลยครับ
<laughs>
โอ้
ถอดถอดเสร็จแล้วพี่
ฮะ
ตัดเลย
ตันแล้วบ่
ครับ ข้างนอกถอดข้างในตัดนะ
โอ้ ถอดถอดอะไร
ถอดดูเลยครับ
ถอด roller ออก
ครับผม
อ๋อแล้วมันใช้ได้กี่ลูกอยู่ทีนี้ ดูไปแล้ว
<laughs> ใช้ได้แต่ฝั่งโน้นพี่
เดี๋ยวมาดู roller หน่อยอ้าวเดี๋ยวให้สายันทานข้าวไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูครับ อู้สภาพ
แตกนะ
สภาพ ไปหมดแล้วครับผม roller ดูเหมือนว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วมั้งจะได้เท่ากัน
ครับ
ระหว่างน้องทานข้าวแล้วก็ มาดูครับผม
ต้องซื้อมือสองมาใส่เลยพี่
หืม
ต้องซื้อมือสองมาใส่ครับ
เออแล้วได้ดูคอมเมนต์ไหม
ครับ แต่มันไกลกันนะ
ของ เสียดมอ่ะ
ครับไกลเลย
บ้านกรวด
ครับ
เสียดมมาส่งไหม ฮะ
<laughs>
ถ้าเสียดมมาเนี่ยเอาไหมเนี่ยมาส่งเนี่ย
เอาครับเอาเลย
ถ้าเสียดมมาส่งเนี่ยได้เสียดมได้สักคลิปหนึ่งก็ยังดีนะโอ้
ถ้าแกอยู่บ้านเหรอ
ฮะ
แกอยู่บ้านนะ
ไหนกี่บังกรวด
นั่นแหละไม่นั่นแหละหมายถึงว่าแกอยู่บ้าน
บ้านกรวด
ก็อยู่เลยเนาะ
อืม
อืมพี่แต่ว่าแกออกไปทำงานที่อื่น
นั่นแหละ <laughs>
นี่ครับ คือมันแบบว่า เปลี่ยนลูกหนึ่งเอาลูกหนึ่งไว้มันก็ไม่เท่ากันแล้วเนาะ
ครับ
roller มัน มันมัน
มันต้องเอาลูกเก่านะพี่
มันไปแล้วครับมีอย่างเดียวก็คือ หามือสองมานะครับมือสอง ของใครมี roller มือสองก็แนะนำน้องได้นะครับ ขอราคาไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ประมาณตัวลูกกี่ร้อย
ห้าร้อยพี่
ลูกละห้าร้อยครับผมเอา
ห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้แหละ
ห้าร้อยหกร้อยก็ อาจจะทำมีถูกกว่านั้นแต่ว่าสภาพโอเคก็
ครับ
น้องก็เอาเหมือนกันนะครับ
ครับผม
หรือว่าใครจะบริจาคสมทบก็ยินดีเนาะอนุโมทนาบุญด้วย
ครับ <laughs>
<laughs> ใครที่ เห็นใจส่งเสริมน้องแล้วก็
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อเราจะได้เห็น รถอัดฟางล้อแท็กนะได้ ใช้งานนะครับ ตอนนี้น้องก็ รื้อแล้วนะครับ เอาใครมี roller มือสองที่สภาพยังโอเคครับผม ก็สภาพโอเคก็ ไม่ต้องอธิบายมากครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็ไม่ ไม่สึกมากจนเกินไป ติดต่อคอมเมนต์มานะครับที่ช่อง YouTube ช่องเพจของผมได้นะครับ ตอนนี้น้องรื้อแล้วตัด
อือฮึ
ตัดเลยเนาะ
ครับ
สงสัยน็อต คงจะถอดไม่ได้แล้วแหละบางชิ้นเนาะตัดเอาอย่างเดียวเลย
ทุบออกยากเลยพี่
ถอดยากแล้วตัวนี้
ครับ
มันเป็น roller เดิมของอะไรเนี่ย K เค T S U ของอะไรเนี่ย ใครทราบ นี่
ตัดไปงี้หนักข้างหลัง
เค ที เอส ยู เค ที เอส ยู ของอะไรสายัน แมงปองบ่
ไม่รู้เลย
ฮะ
ทั่วไปแล้วพี่
ทั่วไปเนาะ
ครับ
ของเกษตรเนี่ยเขาจะใช้พวกอะไรนะคัตสึหรือเปล่า ผมก็ไม่เคย รู้จักรุ่นเหมือนกันนะครับใครทราบ ว่าเป็นรุ่นไหนก็ คอมเมนต์กันได้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ
ส่วนมากเขาจะผลิตเองเลยมั้งผมว่า
คำแนะนำนะครับ คอมเมนต์กันหน่อย ดีครับ ตอนนี้ก็รื้อ roller ออกแล้วครับผม มีอย่างเดียวคือหา roller มาใหม่ หา roller ใหม่ เห็นว่าของเสียดม ของสอรอนี่มี roller เก่าอยู่นะ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ถอดใส่จะใส่บูทหรือใส่ลูกปืนน้องยัน
ใส่ลูกปืนครับผม
ใส่ลูกปืนเนาะอืม
ครับ
ใส่ลูกปืนแล้วก็ หา แม่ถ้าได้ roller มาไวเนาะใส่เสร็จปุ๊บก็ เช็คตัวนี้เลยต่อ
ครับ
ตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
ได้พี่
บูทยังไม่ดูอยู่เหมือนยังไม่หลวมเลยนะ
แต่บุตรผมดูไปเหมือนเขาไปกลับมารอบหนึ่งแล้วหรือเปล่า
เหรอ เนี่ยนะ
เหมือนฝั่งนู้นเหมือนเขากลับแล้วฝั่งนู้น
อ๋อ กลับ
กลับแต่ฝั่งนี้ยังไม่ทันกลับเลย
อืม เอ้าทานข้าวอิ่มแล้วเหรอ
ครับ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะ
ครับ
อืม
<laughs>
โอ้โหแป๊บเดียวเลยเนาะแป๊บเดียว ซื้อเมื่อเช้าเองเนาะ
ครับหรือเมื่อเช้านอนเล่นนะ
เลอะ
<laughs> เลยด้วยนอนเล่นด้วย
ตอนเมื่อเช้านอนเล่นนอนอะไรเห็นเขียวไลฟ์สดอยู่
ครับ ไอ้เจ๊เขียวแผนกถอดข้างๆ
อืม
ผมก็เลยเข้าไปตัดข้างใน
อ๋อ นี่ครับผม
ผมไปวัดตู้อัดมาแล้วว้ายาวเด็ตู้อัด
เลอ
ครับ
มัน ตัวไหนมันยาว
ตัวตู้อัดเลยยาว
อืม
ตู้มันเป็นตู้ใหญ่นะ
อ๋อแล้วต้องทำแท่นให้กว้างขึ้นใช่ไหม
ครับ ตู้ยาวตะเลิดท้ายเลย <laughs> ยังไม่ทันรวมตัวใส่มอลเล่ใส่ <coughs> วะ อยู่ประมาณนี้นะพี่ ประมาณนี้นะหัว
อ๋ออะไร
ตู้ตัวไอ้ตัว
ตัวตัวอัดใช่ไหม
ลูกสูบครับตัวกระทุ้ง
อ๋อ
อยู่ประมาณนี้
อืมอืมอืมเพราะว่าตัวอัดไอตัวตัวชุดโมเล่จะอยู่ตรงนี้เนาะ
ห่างอยู่นู่นเลย ครับ
แล้วเราก็จะต่อเพลาชุดเพลาไปเต้นเครื่อง เครื่องก็จะวางวางแบบใหม่แล้วเนาะจะไม่ได้วางบนรถเกี่ยวแล้ว
ครับ
จะวางแท่นเครื่องแบบ ชุดขนานกับชุดอ่าเขาเรียกว่าชุดอะไร ชุดเฟรมชุด
ชุดตู้ ครับชุด
ชุดตู้นะครับ
ตู้
ลักษณะก็จะคล้ายๆรถอัดฟางทั่วไปที่ก็ทำกันนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ มี แต่ว่าตัว ตัวชุดทรงกำลังอ่าตัวมูเล่เครื่องอัดนี่ก็จะทำแบบระบบเพลาเนาะ
ครับแบบเปล่าดีกว่า
ก็ไม่ได้ทำแบบมอเตอร์เนาะ
ครับ
ถ้าทำแบบมอเตอร์ก็ต้องใช้ทุนอีก
ครับ
อืม
หลายอยู่
แต่ถ้าเราสามารถทดเพลา เป็นเป็นเพลา พี ที โอ เป็นเพลาทรงกำลังมาถึงตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ครับ
อืม ก็ถือเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับตอนนี้ก็ทุนก็เหลือน้อยนะครับ <laughs> เออ
<laughs> ตัวนู้นนะ ใช้จ่ายตัวนู้นตัวนี้บ้าง
อืม ไม่มีอะไรมากครับได้ช่วงล่างมาแล้วก็เดี๋ยว เทเลเอ่อ roller ใหม่ roller ก็เดี๋ยวก็ใครมี roller ก็คอมเมนต์ได้ครับผม
ครับ
ก็
ส่งได้ยิ่งดี
อยาก มาส่งได้ยิ่งดีครับผมเคอรี่รับส่งไหม ฮะ
<laughs> น้ำหนักมันเยอะเลยพี่
ใช่
<laughs>
เคอรี่ส่งได้แต่ว่าต้องชั่งน้ำหนักนะครับอืม
ครับ
ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆอำเภอกระสังบุรีรัมย์
ครับเดี๋ยววิ่งไปเอาแล้ว
สุรินทร์
ครับ
ตรงนี้ เดี๋ยววิ่งไปดู
ครับวิ่งไปดู
มันต้องดู roller ที่มันเสมอกันนะ
ครับ
อืม ถ้าไม่มีก็ ซื้อใหม่
ครับมีเลยพี่
ซื้อใหม่มันมันถ้าของใหม่นี่ ไม่ต้องของพวกแมงป่องอะไรประมาณเท่าไหร่
พันห้าเลยพี่
พันห้าต่อลูกเนาะ
ครับ
อืม
ถ้ามีแบบ โปรก็เท่าไหร่พันสามพันสี่
หรือว่าเราจะ หรือว่าเราจะซื้อของใหม่เพื่อเราขาย
แบบไหนพี่
โรลเลอร์
อ๋อ ซื้ออันใหม่มาเลยอย่างงี้นะ
อืม
อืมแต่ว่าอันมือสองมันก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
อืมเอา โอ้หาดูมือสองก่อน
ครับ
นะครับ ถ้าไม่มียังไงก็ค่อย ว่ากัน
ครับแต่เห็นพี่พี่มงคลแกว่ามีอยู่
<laughs> เออ
มีทีมงานแก
อ๋อมีมีอยู่เนาะ
ครับไม่รู้เขาขายยังไง
ครับ อืม ทีนี้ก็ เปลี่ยนลูกปืนเสร็จก็เดี๋ยวก็เอาใส่ครับโซ่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ต่อโซ่อะไรก็ต่อเอง
<laughs> ครับ ครับผม
โอ้ช่างในร้าน ตกงานนะเนี่ยสายันเล่นเองเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเลย มีอะไรที่ต้องถึงร้านไหม
ถึงร้านก็มีพวกเฟืองพวกอะไรอย่างเงี้ยเลย
พวกพวกมอเตอร์ไหม
ครับ
ตัวมอเตอร์ตัวเดิน
ครับ
ต้องไปให้ร้านก็ทำนะครับ
ครับ
ตัว
รอนำนี่ก็ต้อง
ต้องไปร้านไหม
ไปร้านไปโรงกลึงเลย
ลงกลึงต้องไปกลึง
ครับมันต้องอัดออกตัวเนี้ย
อืม รอนำ
ครับ
ส่วนตัวตัวตัวนี้ที่ว่าขัดขัดนี่ก็ต้องถอด ดูก่อน
ครับ
มันต้อง
ผมจะใส่น้ำมันก่อน
พวก อืมใส่น้ำมันดูก่อนเพื่อมัน แล้วแล้วอะไรมันมีไหมรุ่นนี้เนี่ย เป็น ช่วงล่างมอเตอร์สวิงของ สองร้อยหรือว่า
สิบสอง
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 เป็น สิบสอง
ครับ สองร้อยมันจะไม่มีตุ่มมัน
สิบสองคือหมายความร้อยยี่ใช่ไหม
ครับประมาณนั้นเลย
อ่า เฮ้ย นี่
ตัวเล็ก
เป็นตัวเดินของชุดเอว ของไมโครรุ่นเดียวกันทั้งสองนะตัวนี้
ครับ แค่กลับฝั่งกันเฉย
แค่กลับฝั่ง อืม ตัวนี้ก็ยังขัดๆอยู่เนาะ
ครับ
อืม นี่ก็ ประมาณนี้ครับผม ส่วนใบแท็กก็กินขาดแล้วครับของใหม่ <laughs> โอ้โห ใหม่เกือบใหม่เกือบจะใหม่กว่ารถเกี่ยวไหมเนี่ย
ครับใหม่กว่า
ดูดิ
ใหม่กว่าอันนี้ใหม่อันนี้เต็มไหมนุ่นใหม่ข้างละครึ่ง
เต็มเลยอะครับ แจ๋ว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  <coughs> ยังไงติดตามผลงานของน้องด้วยครับผมเดี๋ยวก็ ช่วงล่างเสร็จเราก็จะทำการ วัดขนาดตู้อัดแล้วก็
ครับ
วางชุดโครงสร้างจะวางแท่นเครื่องแท่นเครื่องเครื่องจะอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
เครื่องจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ชุดเพลาก็จะ มีแม่ปั๊มตรงนี้
นี่ปั๊มฝั่งนี้ไป
ปั๊มฝั่งไหน
ฝั่งนี้
อ๋อปั๊มอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ครับตรงนี้ครับ
อืม แล้วเครื่องอ่ะต้องอยู่
เครื่องก็อยู่ช่วงนี้ครับ
อยู่ช่วงนี้ อืม
เครื่องอยู่ประมาณเกือบ
เครื่องจะอยู่ประมาณตึกกึ่งกลางไหมเรื่องไง
ไม่ไม่มาฝั่งนี้หน่อยครับ
มาฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับผม
อืม คือมันต้องเอาน้ำหนักให้มัน
เพราะว่า อยู่สูงนะพี่เครื่องอยู่สูง
อืมอืม
ครับอยู่สูง
อืม <coughs> เครื่องเครื่องแม่ปั๊มฝั่งนี้อะไร
ตัวฟางออกครับ
ตัวเออตัวฟางออกทางนี้
ครับ
ฟางออกทางนี้ครับผม เครื่องอัดฟางอยู่แถบฝั่งนี้ เครื่องยนต์ปั๊มฝั่งนี้ อ่า แล้วก็ จะทำตัว
ครับตัวส่งไปก็จะวิ่งประมาณร่องเนี่ยนะครับ
ส่ง ส่งไปปั่นตัวเครื่องอัดฟาง
ครับ ครับ
อืม
ไปลองนี่
เอา ติดตามกันนะครับติดตาม
<laughs> ปากก็ขายแล้วนะพี่
ปิดการขายแล้ว
ครับ
ทางไหนเอาไป
ลำดวน
ลำดวน
ครับ
จบไปเท่าไหร่
ไป หมื่นหกตอนนี้แหละ
หมื่นหก
ครับ
พร้อม
แกเอาสีรอกด้วย
อ๋อเอาปากกับสีรอกแล้วลูกดาวล่ะ
ครับลูกดาวด้วย
อ๋อหมื่นหกนี่ได้ปาก
ครับ
ลูกดาวลูกฟัก
ครับ
แล้วก็ สีรอก
ครับ
อ๋อเอา <coughs> ต้องตัดให้เขาไหมนี่
ครับเดี๋ยวตัดให้
อืม
สีรอกบน
สีรอกอ้าวยังมีครับชุด ตัวนี้ทำให้ชุดเพลาแล้วไหมนี่น้องยัน
ครับ
เพลา มันเล็กไปไหม
ก็จะถอด อันนี้ผมก็เอาไว้อย่างนี้แหละครับ
เอาไว้ทำเป็นพวกไอ้อะไรเนาะพวกลูกลูกเตะลูกอะไรพวกไอ้ตุ๊กตา
น่าจะซื้อใหม่เลยพี่ เพราะมันต้องไปเคาะพวก
อืม
ตัวโยกตัวอะไรออกมา
อ๋ออ่าก็ อันไหนที่ใช้ได้ก็เอาไว้ใช้เนาะอืม โอเคครับผม แวะมา ดู ความคืบหน้าของ รถอัดฟางล้อแท็กกันหน่อยครับติดตามผลงานกัน เรื่อยๆครับผมหนึ่งเดียวใน อีสานบ้านเรา ที่เคยที่เห็นนะนะแต่เราไม่รู้ว่าที่ไหนเขาทำนะแต่ว่าที่
อาจจะมีที่ก็ทำ
ที่เห็นเห็นก็คือนี่แหละครับ ของโซนอีสานบ้านเราก็มีน้องนี่แหละ รังสรรค์ผลงานนะครับชอบทำอะไรที่แปลกๆแหวกแนวชาวบ้านเขานะ
ทำอะไรที่เสีย
<laughs> เอออืมเอายังไงก็ ฝาก ทีมงานกันหน่อยนะครับผมฝากทีมงานกันด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็เรามาถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับผลงานของน้อง ตอนนี้อุปกรณ์ก็เริ่มจะครบแล้วนะครับ เครื่องยนต์ได้มาแล้วเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์หน่อยไปดูเครื่องยนต์หน่อย ถ่ายซ้ำหน่อยครับเครื่องยนต์ โอ้โหคลุมผ้าไว้อย่างดีครับ รับรองว่า ใครสามารถขโมยได้นี่
<laughs> ยกไปเลย
<laughs> ยกไปเลยครับผมแหม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่
ครับ
เจ โอ แปด
แปดสี่
J
เจทู
เจ ทู เจ ทู ก็เรือๆครับผม รีดมาได้กี่ตัวนี่ตัวนี้ ประมาณ
มันสองร้อยสามห้าครับ
ประมาณสองร้อยสามสิบห้าตัวนี้มีโบมาด้วยครับ
ถ้าถ้าไม่มีโบมัน สองร้อยสิบห้าเลย
มีเทอร์โบของโฮเซต เอช เอ็กซ์ ห้าสิบนะครับเสียงโบนี่หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง โอ้ บางคนเครื่องอัดฟางก็ใช้แค่สี่สูบนะอันนี้จัดหกสูบเลยครับ แรงเหลือๆเนาะ
ครับ
แรงเหลือจริงๆครับ ตัวนี้ช่างอะไรช่างพบใช่ไหมช่างอะไรนะ
ครับครับ
ช่างพบจาก
จากพิจิตร
พิจิตรนะครับมาส่งเองแล้วก็ทดสอบกันให้ดู ตัวนี้ โอ้ปั๊มลมในตัวด้วยเนาะ
ครับ
เจ๋วเลย เดี๋ยวตัวช่วงล่างเสร็จก็ ทำแท่นเครื่องก็ได้ยกแล้วก็ได้ขับ
<laughs> เอาอัดฟางเครื่องอัดฟางขึ้นก่อน
<laughs> อืมเอาเครื่องขึ้นก่อนใช่ไหม
ครับ
เครื่องอัดฟางขึ้นก่อน
ครับเพราะว่าจะได้วางตำแหน่งเครื่อง
อืม อ่าได้ใช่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 อ่ะโอเคโอเค นี่ครับ
อีกไม่นานแล้ว
อีกไม่นานอ้าวอันนี้ใคร สวัสดีจ้าโอ้ลูกสาวบอก อืม สำหรับคลิปนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามผลงานกันอีก กันเรื่อยๆครับผม ยังไงก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็รอดูเครื่องอัดฟางเราแท็ก คงจะได้ลองอีกกี่เดือนข้างหน้า
ประมาณเดือนครึ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละพี่
เฮ้ย ไวขนาดนี้นะ
ไหวผมดูไปแล้วไหวพี่
โอ้โห
ครับถ้าเกิดทำทุกวันก็ไหวพี่
ตั้งว่าประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
ครับประมาณเดือนครึ่ง
โอ้โห
ก็ถ้าได้ลูกเลอร์มาก็ถ้าลูกเลอร์มาใส่ก็ประมาณสองวันก็เสร็จแล้ว
อ๋อเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคอยดูครับผม เชื่อเชื่อมืออยู่นะครับสายันนี่ ไม่ตอแหลแน่นอนครับผม <laughs> โอ้เอา ขอกดไลค์กดแชร์กันหน่อยครับผมเอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ